สวัสดีค่ะ มา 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 วันนี้หน้าสดไม่มีแอปแล้วนะ ไม่มีแอปนะคะ ท่านแอปมันหนาจะแดงก็นี่นะ น่าจะแดงลิจะแดงกว่านี้นะ วันนี้หน้าสดสดเลยค่ะ วันนี้อารมณ์ดีถูกหวย ทั้ง58ทั้ง46ทั้งลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่8ใบค่ะ เอ้า สิว่าเรื่องหวยลาวอย่าเพิ่งเป่าเรื่องหวยใหญ่เนาะ เอาวันนี้ลาว เล่าของ โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ ของ เซียนฝั่งธนก่อน เดี๋ยวแอดกาแฟดำ เดี๋ยววาสนาพารวยสามท่านตามลำดับเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อสินค้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ ใครอยากได้เร็วก็ตามนะแอปบ้านสีฟ้า เอา มาเอาแอดกาแฟดำค่ะ เด่นที่สี่หมอดูโอ้ยเซียน ลาวพัดของเซียนฝั่งธน งวดก่อนบ่เข้าหึจังใด งวดก่อนเข้าบ่ ไม่เข้าค่ะ มันออกตัวไหน มันออก 0188 เนาะ แล้วก็ออก 2868 มันคืออะไร 0188 แล้วก็2 2868 6828 682 งวดนั้นว่าออก 0188 งวดนี้ว่าออก 6888 ซึ่งแอดกาแฟดำเขาทั้งบนทั้งล่าง เอาตัวนี้ก็ ของเพิ่นเบิ่งไว้เด่น4เอ้าคือว่ามีตัวรอง ไว้เจ๊แดงเขียนลืมถาม ลอง เอ้า บ่มีตัวรองบ่ บ่มีตัวรอง บ่มีตัวรองค่ะท่านผู้ชมบ่มีบ่มี บ่มีค่ะ เด่น4ตัวเดียวค่ะ 40 4 14มันเป็น41นะค่ะเพิ่นเขียน14แล้วก็42นะคะ42 43 45 49 12 23 56บนล่างค่ะ เพิ่นเขียนบ่เบิดสุดข้องนะคะเลขมันมีเก้าตัวเก้าชุดนะคะ ไม่ต้องกลับนะ ถ้ากลับเขียนว่าผิดว่ามันหลายตัวนะเนี่ย แต่บางครั้งมันออกตัวกลับเลย เนาะ ก็สามตัว140 049 045เอาไปเบิ่งท่านอื่นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแคปหน้าจอเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงหาท่านอื่นให้ ของแอดกาแฟดำถือบนถือล่างนะคะ อ่ะเอาของวาสนา ของวาสนาพารวย นี่ค่ะฮานอยไปก่อนเด้อฮานอยกับเขาบ่อยเขาตลอดเลยค่ะ3ฮานอยมัดรวม7กับ8ฮานอยนี่มันออกชอบ เลขลาวเพิ่นน่ะชอบมาออกฮานอยนี่ค่ะเจ้าเลขลาวมาซื้อฮานอยอยู่ของเพิ่นน่ะ อันนี้คือฮานอยนะคะ72 82 76 78ค่ะ27บ่ชัดเนาะ ค่ะ72 82 76 78 278 276ค่ะฮานอย ลาวพัฒนาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เจ๊แดงว่าเขียนดอกอันนี้เพิ่นชัดอยู่อัน เซียนฝั่งธนตัวหนังสือเพิ่นบ่ คมนะก็ได้คัดลอกนะ ตัวนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆในบั้นปลายค่ะของเซียนฝั่งธนเนาะสิเบิ่งออกบ่ลายมือเซิน เบิ่งกันผิดพลาดเนาะว่าเจ๊แดงเขียนถูกต้องบ่ เด่น4กับ5ค่ะ โอ้โห58อีกเหลือเขาจะรับไหมเนี่ย น่ากลัวบ่รับจอ42 62 58 45 42 45 68 54 58 245 258กัน44 55นะ นี่ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอได้ละบ่งวดที่แล้วบ่ถูกเนาะค่ะ2งวดนั่นถูก นะคะ ไปต่อที่ แอดกาแฟดำบัดนี้สิเบิ่งแอดกาแฟดำ อันกระตาไล่ แอดกาแฟดำนี่ไง มาแล้วนี่คือรัฐบาลไทย บ่ได้ลงคลิปบ่ฮะ เจ๊แดงบ่ได้ลงคลิปบ่สบายขอโทษขออภัยสรุปหวยก็บ่ได้สรุปเนาะ ถ้าได้สรุปก็สิได้ลงให้เลย อันนี้ลาวพัฒนาเดี๋ยวเบิ่งข้อมูลเก่าก่อน นี่ค่ะวันที่15ค่ะวันที่15ที่ผ่านมาออก28กับ68บ่ค่ะ68 28เอ้ยเข้าบนเข้าล่าง รูด6รูด2ได้เบิดทั้งบนทั้งล่างค่ะ โอ้โหสุดยอด มามื้อนี้ค่ะมามื้อนี้ วันที่17นะคะรูด9รอง4ของผู้ใดรูด9โอ้เสี้ยนฝั่งธนรูด4เนาะค่ะเนาะ มาเปรียบเทียบกันได้เลยเดี๋ยวเจ๊แดงอ่านให้ฟังมีตัวใดบ้าง ของวาสนาพารวยมีตัวใดเดี๋ยวกลับไปเบิ่งใหม่ มีตัวใดแคป คอมเมนต์บอกเจ๊แดงนะดูด่วนเลขล็อกกองฉลากนะ รูด9รอง4ถ้า4มี19มี19 49 69 79ค่ะ แล้ว4มี14 6 4 7 4 8 4กัน99 4 4 8 4 9 8 7 9 9 6 4 4 7 9ระวัง64เด้อค่ะเด้อ มีบ่ได้นี่ มี64ค่ะ79 84อ๋อเลขบ่มีหาของหมอดูเลขเด็ดมันมีหา แล้วก็ของนี่มี4ตรงกันตัวใด ตรงกันคือ1 1 4เนาะเนาะตรงกัน1 4กับ4เหรียญอีก4 9อ๋อตรงกันกับ1เดี๋ยว 1 4 4 9ตรงกันตัวไหนอีก45ไม่มี43 43บ่มี64บ่มี56บ่มีมี2ตัวค่ะที่ตรงกัน ที่ตรงกันมี14กับ49นะคะ49 49 49ตรงๆเลยกับ14นะ เอา ตรงกัน ดูของวาสนามี4นะ มี4อย่างฮึ อ๋อ เจอละ ผู้ใดใจบ่เย็นก็ไปเด้อค่ะ ผู้ใดเบิ่งเป็นล่ะ เจ๊แดงว่า เจ๊แดงขี้ลืม เพิ่นตัวใด มี45 45นี่ตรงกัน ตรงกัน ตรงกันตัวเดียวคือ45เอา รูด4รูด4ได้เงินค่ะรูด4อย่าลืม44อย่าลืม44 44อย่าลืม44นะคะตรงกัน45ตรงกัน เสี้ยนฝั่งธน กาแฟดำ กาแฟดำกาแฟดำ ตัวไหนตัวไหน 4หยัง 44คือกันค่ะท่านผู้ชม 44 44เอาเด่น4 94ไปเลยฟันตัวเดียว94ฟันตัวเดียว94เพิ่นวิ่งเก้าเซียนฝั่งธนวิ่ง4เซียนไอ แอดเอ็นยังกันละ แอดกาแฟดำ รูดเก้ากับ4อาจมานำกันทั้งสองตัวคืองวดว่างั้นเนาะ ทีนี้ก็มี44เล่น44กับ49ค่ะแล้วก็วาสนาพารวย มี45เล่น45เอา เจ้แดงฟันธงให้แรงสิเล่นตัวใด เล่น45 49แล้วก็44เอาตัวเด่นมาใส่กันเลย49กับมา กับ44ของเพิ่นเก้ากับ4มานำกัน ของวาสนาพารวย วาสนาพารวย มา จะละ หา เด่น4รูด4คือกันค่ะบัดนี้ เอา สิไปใส่4 4คือกัน ตัวหนึ่งหมอดูเลขเด็ดฟันตัว5รูด5 4 5ปาดตัวเด่นเบิดเลยนี่ค่ะ วิเคราะห์แล้ว เจ๊แดง วิเคราะห์ ไป วิเคราะห์แล้ว เจ๊แดงวิเคราะห์แล้วเอาไปบัดนี้ ถูกหวยมากันมาแรงนี่53อย่าลืมเด้อสัน ล่าง53ก็ได้53รูด5รูด 5รูด4เอาไป รวยๆนำกันบัดนี้